สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้มุกก็จะมีรถมาแนะนำสายชาวที่ชอบรถที่มันคันเล็กกระทัดรัดขับง่ายสายอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันขับในเมืองชิลๆนะคะ ก็จะเป็นรถ Suzuki Ciaz รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด โดยตัวนี้นะคะพี่ๆ จะเป็นตัวรองท็อปเลยค่ะ สีจะเป็นสีเทา ไมล์ก็วิ่งน้อย ไฟหน้าก็ยังสวยอยู่นะคะ รถก็ยังสภาพดีได้การันตีด้วยนะคะ
มาดูรอบๆรถกันค่ะ คันนี้เป็น Suzuki หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นรองท็อป ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟสูงฮาโลเจน กุญแจรีโมท ระบบเบรก เอ บี เอส คันนี้เป็น อีโคคาร์ช่วยประหยัดน้ำมันและประหยัดค่าใช้จ่าย ไฟหลังก็สวยงาม สภาพรถยังคงดูดี ไมล์วิ่งน้อย ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ มาดูภายในรถกันนะคะ กระจกไฟฟ้าหน้าหลังสี่บาน กระจกมองข้างเป็นระบบเซ็นทรัลล็อค พวงมาลัย power ไฟฟ้า เลขไมล์ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่านั้น เครื่องเสียงรองรับระบบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ซี ดี รถเป็นเกียร์ออโต้ แอร์แบ็กมีฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร เบาะผ้าสีดำเข้ากับตัวรถที่เป็นคอนโซลสีเข้ม ทำให้รถดูเท่และภายในดูหรูขึ้นมามากๆเลยค่ะ
ในส่วนของหลังรถกันบ้างนะคะ นี่ค่ะหลังรถคือกว้างขวางมากๆ ใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ ดูค่ะ ถึงน้องจะเป็นรถคันเล็กอีโคค่ะ แต่ก็จุของได้เยอะขนาดนี้ คุ้มค่ากับการซื้อมากๆเลยค่ะ
สภาพเครื่องยนต์และภายในนะคะ อยู่ในสภาพดี เนื่องจากทาง TAMM AUTO ได้ตรวจสอบเช็คระยะกับศูนย์ซูซูกิโดยตรง ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อรถจากเราแล้ว ซื้อปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลย ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูมุกรีวิวรถไป พี่ๆมีความคิดเห็นยังไงบอกมุกได้เลยนะคะ รถคันนี้เนี่ย Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวรองท็อปราคาเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แถมร้านเรายังดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องวางเงินดาวน์พี่ๆก็สามารถรับรถไปผ่อนต่อใช้สบายๆได้เลยนะคะ แล้วก็หากพี่ๆคนไหนสนใจสามารถติดต่อมุกได้ช่องทาง Facebook Page นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ TAMM AUTO แล้วก็มี ไลน์ แอดของ TAMM AUTO นะคะ หรือจะติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวมุกจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างโพสต์เพื่อให้พี่ๆสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ไปดู contact หรือว่าดูรถเพิ่มเติมของเราได้นะคะ มุกขอบคุณพี่ๆที่ให้ความสนใจในการดูคลิปนี้มากๆค่ะ